มีเพื่อนๆถามนะครับ ให้รีวิวเรือให้ดูหน่อย เรือลำนี้โมเก้น สิบสองจุดห้า เดิมทีเป็นเรือพายหนึ่งคนนะครับ ก็คือจุดนั่งอยู่ตรงกลางตรงนี้ แต่ เผอิญมีเด็กอยากไปด้วย
ด้วย
พ่อก็เลยต้องโมดิฟายใหม่ครับ เอาเบาะมาใส่ด้านหน้า
อ้าว ผมก็อยากไปคนเดียวด้วย
แล้วพ่อก็ถอยมาด้านหลังครับ ที่นั่งด้านหลัง โมดิฟายขึ้นมาใหม่แล้วก็ ด้านหลังก็เป็นห้องเก็บของครับ อ๋อไม่ใช่ห้องเก็บของ เป็นห้องขังปลาครับ ขังปลาอยู่ข้างในนี้ แต่วันนี้ไม่มีปลา วันนี้ วันนี้เป็นไงนะเด็กๆ แฮวใช่ไหม แฮว แฮว
จริงๆมันไม่ใช่เรือ
อะไรนะ
มันไม่ใช่เรือ
มันไม่ใช่เรือ แล้วมันคืออะไร
มัน ประธานบริษัท
มันคือประธานบริษัท นี่ครับ โมเคน สิบสองจุดห้า
ที่สองจุดห้า
ฮะ
สิบสองเมตรจุดห้าเซน
สิบสองฟุต
ฟุต